กราบแทบเท้าคุณพ่อทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ผมGURITAR วันนี้ก็อยู่ในเกม ก็ไม่ต้องบอกนะเกมอะไร นี่ก็จะมาลงแรงแล้วก็จะมาเป็นไก่ให้เขายิงอีกนะครับ วันนี้ดูดิครับว่าเราจะได้ที่หนึ่งหรือเราจะได้ที่โหลหรือเราจะโดนยิงยับตั้งแต่ลงเครื่องบินนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า let's go รู้สึกกูพูดมากเหลือเกินไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ลงเลยมึงอะ ลงตรงไหนก็ลง เรียกเลย
มึงอ่ะได้ที่หนึ่งเอ้ยอะไรวะไม่ใช่ป้ายที่หนึ่ง
แสดงว่าตานี้ก็ต้องไม่ลงสีอะอยากลงสีป่ะลงดิ เนี่ยขวามืออะ
ผม
มันจะไปสีข้าวกันเหรอวะ
เอาดีเลย
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เอาแยกดิ
ก็แยกแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วกด ลงสีไม่มีใ
ไม่มีคนเลย
ครมาสีข้าวหรอกวันนี้
ยังไม่เห็นลงยังไม่เห็นเครื่องสีข้าว
เอาเลย มันลงสีตรงไหนวะ คือมึงควรชื่อโกดังมากกว่าปะ
ชื่อโกดัง
อ้าวแล้วทำไมปืนมันไม่ใช้ให้กูอ่ะดูดิดูซองอ่ะ
ไม่ใช่อะไร
มันทำไมไม่เป็นไรอันนั้นให้กูอ่ะ
ไปตรงนั้น
ก็ไม่กดใช้ล่ะ
โง่เลย ใครปล่อยโดรนมาวะ
อ๋อใคร ไม่ใครปล่อยแต่ว่านี้ปล่อย อะไรอ่ะ ดูอะไร
อะไรปืนอะไรวะ
<laughs>
กูไม่เข้าใจ ปืนอุดตูดด้วยว่ะเจอปืนอุดตูดอุ้ยไม่ใช่
อุ้ยเจอซองด้วย
เอาไหมอะซองยาวแต่ก็ยังไม่ได้ใช้
แล้ว
คือแบบอยากได้ snipe สุ่ม snipe อะต้องเติมเยอะแค่ไหนอะ
อุ๊ย
เอาปืนต่อนไหมลองเอาปืนต่อนไปเล่นดูไหมวะ
แล้วแต่
เนี่ยอยากได้ฟาร์มาสเพราะว่าฟาร์มาสนี่ขายดีไง
skill cooldown อยู่
ก็ได้เลยอีกน้ำเหรอ
น้องก็ช่วยแบบ support พี่หน่อยนะกันเฮ้ย snipe เหรอวะเซตนี่แหละ ไม่ใช่ snipe
มีอะไรนะ
ซ้อม ไป เปลี่ยนแผนที่ดีกว่าวะ
ไปก็ไปย่างกันเถอะ
เป็นไอ้ ตีมไอ้หัวงอก M16 ไปไหม
เออ
ไม่มีอะไรแล้วอะ เต็มแล้วว่ะ
มีไอวอลไหมทำไมไม่มีไอวอล
ไอวอลไม่มีหาไม่เจอ
เออทำไมหาไอวอลไม่เจอ
ก็เพราะว่าหาไม่เจอไงก็เลยไม่เจอ
มันไม่แรงไงตรงเนี้ย เออหาดูก่อนโอ้โหของโคตรเยอะเลย
เฮ้ยคนยังครบอยู่เลยว่ะ
ก็แสดงว่าตานี้มีแต่คนจริง
มี
มั้ง
ไม่มีคนจริงอ่ะมันยังหากันไม่เจอ
เฮ้ยเจอไอซ์วอลแล้ว ไม่ต้องเอาตังค์ไปชุบเอาตังค์ไปซื้อไอซ์วอล เอาตังค์มาดิ
ตังมี600อ่ะ
มาเถอะ
เอา มาเอาดิ ตรงไหนเราอยู่ตรงไหนตรงนี้
ก็อยู่ภาษี
อีแก่เอามาให้กูอีแก่
ทำไมหา เอาไปซื้อไอวอลก่อน อืม
ตอนนี้ก็ยังในเมืองก็ยังไม่มีคนเลยว่ะ
เอาอะไรไหม
อยากได้สโคป
จะเข้าไป
อยากได้ปืนเวลอ่ะเอาไปเอากุญแจมาเปิดร้านหน่อยตรงเนี้ย
เออ
ไปตรงนั้น
เนี่ย
รอก่อน
ตามมา
ตามมาเลยมีคนตามมึงมั้ง
อ๋อเปิดเฮ้ยเจอแล้ว เอ้า
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
โอ้
เดี๋ยว มันเป็นไรวะ
พบศัตรูแล้ว
มันบั๊กเหรอวะเนี่ย
ทำไม
เห็นคนแล้วแม่งคนก็หายงงเลย
บักมั้งกดออกมั้ง
เฮ้ยเจอแล้วร้านค้าแน่นอน ล้ม
หรือแสดงว่ามีเพื่อนแน่เลย
ปล่อยมันนอกอย่างนั้นแหละ
ก็ตามขึ้นมาสิ
ตามมา
บอดอีเหี้ย
คาตนะ เฮ้ยเดี๋ยวขอฟันดีกว่า ไหนมันอยู่ไหน แกต้องเจอซามูไรชั้น นี่
เฮ้ยมีสไนด์
นี่เอานี่ เฮ้ยมันเอา อะไรมาฝากบ้างวะเนี่ย เฮ้ยพี่แกก็
ต้องเข้าไปดูของดิ
เฮ้ยเดี๋ยวอยากลองเล่น44คาบินบ้างอะ
ซีซีคาบินคืออะไร
ปืนที่กูเล่นอยู่เนี่ย อุ้ย นี่เอ็มเหรอมีอะไรบ้างเนี่ย ฟาร์มเมสแล้วก็
ฟาร์มหัด
อันนี้เวล1เองอะ
โอ้เหรียญเต็มเลย
โอ้เอาเวล3ดีกว่าว่ะคุ้มกว่าถือว่าคุ้มกูละตานี้
ถ้าตายเดี๋ยวชุบเพราะว่าเหรียญเยอะมาก
เก็บไว้
ตามมา
เดี๋ยวใจเย็นดิ
ไม่เจอคน
ไปบุกเลยดีกว่าวะ
เฮ้ยคนหายเหี้ยโปไอ้สัตว์
ฮะ
เนี่ยคนโป มันโปเหี้ย โอ้แตกแล้ว
เฮ้ย อยากลองเลย
หน้ามันหายอีกแล้ว เออมันโก
ใช่ไหมใช่ไหม ดูเอานะครับดูเอา
ตายแล้วสมหน้า
ดูเอานะครับโปรหรือบั๊กก็ดูเอานะครับค
จะมาบักอะไรก่อน
ลิปผมมันเป็นพยานได้ให้พวกคุณได้นะครับ
แม่งยิงอยู่ดีหายตัวเฉย
ผมก็เล่นเรียวๆไม่ต้องฝึกอะไรหรอก ฝึกเล่นโชว์กากไปวันๆนะครับ จบ
มีคนขอเล่นด้วย เอออะตอมจะเล่นด้วย
รอ
เออรอก่อน
เขาเล่นกันแล้วมึงก็ เขาเล่นกันแล้วก็ไม่มาอีกแก ได้เปิดไมค์ดูหรอเปิดไมค์ปิดไมค์ตัวไหน มา
ไม่เป็นไรปิดเสียงอยู่
ปิดไมค์อยู่
อุ้ยได้แคทนะอุ้ยมีคนมีคนมีคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดินมาถึงไหนวะ
เก็บเลย
ล้ม
ได้คิวนึงก็ดีใจละเอาเฮ้ย airdrop เอาไหม
ไม่เอา หูคนข้างล่างเต็มเลยเท้า
หล่อยได้ไหม
เอาดิ
ตรงไหน mark ให้หน่อยดิ
โคตรเยอะ ตรงนี้แหละ โอ้ยล้มหนึ่ง
ข้างหลังมีไหมนะ
โอ้
โห
คนโคตรเยอะเลย โอ้ยมีตรงบ้านแอลด้วย
โอ้โหเจอละ
โอ้เยอะจริงลงไปแจมกันเลย
เฮ้ยตรง
โอ้ย
อันนั้นมึงอะเฮ้ยข้างหน้าก็มีข้างก็มีโอ้โห เฮ้ย
โอ้ยแม่งรัดกูไหมวะ
Double kill.
โอ้โห
Triple kill.
อย่าปล่อยให้มันลอยนวล
Quadra kill.
มันเยอะจริง
เฮ้ยข้างหน้าก็มี
อู้ มากูแจม รอก่อน
เดี๋ยวไล่ยิงมันดิ
โอ้ยตาย โอ้ยตาย
เดี๋ยวมันมีอีกมันมีอีก
เก่งจัง มี
ขวา โอ้โห
โอ้ยหาร้าน
ปล่อยไปปล่อยไป ขวามีอีกไหม
มี
ปล่อยตูดปล่อยตูด
Dominating.
เฮ้ยฝั่งนู้นมันก็มีว่ะแต่ไม่น่าถึง
มี นี่ไงข้างล่างก็มี
ศูนย์กลางจักรวาลหรือไงวะตรงนี้
โอ้ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้
มีไหมเนี่ย เฮ้ยบ้าน เฮ้ยเอ้าไอ้ เฮ้ย
อะไร
มันโปรหรือเปล่าวะ
ไม่มันหลบในบ้าน
น็อกละน็อกละ อย่าปล่อยเราอย่าปล่อย
Unstoppable!
ล้มแล้วเราต้องในวันที่เราล้มเราต้องซ้ำมัน เพราะว่าในวันนึงมันลุกได้เดี๋ยวมันก็เอามายิงเรา
เอ้าทำไมช่วยถือ
เฮ้ยเจอแล้วร่าง
ไม่พอด้วย
น็อกน่ะ
Rampage!
7 คิวแล้วคุ้มค่าแก่การเล่นหน่อย
เห็นละเห็นละ
เจอไหม
อย่าแย่งนะ
เอาเลย
เฮ้ยฝั่งนี้คนเยอะจังเหรอ
ดงเลยว่ะวันนี้คุ้มค่า EP นี้ปืนเอ้ยบนก็มีเว้ย
คุณค่าอะไรไปไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ละตาฟางแล้วกูตอนนี้
ตาฝาดหรือเปล่า
สอง คู่รักคู่รัก น็อกหนึ่ง
ไม่รัก เอา
สอง
Spree!
คู่รักเหรอวะ
เน้นคนเยี่ยมด้วย
เฮ้ยมันชุดเดียวกันเฮ้ยบนก็มี
ไปด้วย
มันจะไปไหน
ไปเที่ยว
Killing spree!
เยี่ยมเลย
มันจะไปไหนมันจะไปไหน แต่กูก็ยังยิงไม่แม่นเลยว่ะ
เยี่ยมเลย
ขอกำลังใจ
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
คนละไลค์ 2-3 ไลค์ให้ จาก FC แล้วกัน ถึงจะเล่นกากๆก็ต้องทนดูหน่อย เพราะกูเล่นกากจบ
ช่วยด้วย
เฮ้ยตัวนึงตัวนึง
อยู่รวมกันไว้
ไม่
เปิดไมค์ด้วย
Killing spree!
หัว คนเยอะจริง โอ้บนก็มีว่ะ
พบศัตรูแล้ว
Killing spree!
บอกใครห้ามกูจะยิง
บนก็มีว่ะ
ห้ามยิงนะ ดักมาร์กเลย อุ้ย
Killing spree!
โอ้ยมันมาซ้ายเยอะแล้วนะ แล้วแต่เราจะ
Killing spree!
อยู่คนเดียว
เห็นไงก็เห็นไง
ชิคนเดียว
ตามมา
ก็เห็นไง ดูดิ
อุ้ยหัวแตก มีตึงตึงบอ
ก็เห็นไงคือแบบเดินแล้วก็เห็นมัน
โอ้ยเห็นจ้ะเห็นจ้ะ
คือ แล้วมันก็มายิงหลังบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ ปืนมันแรงนี่แหละ เวล3อย่างชอบเลยปืนนี้เอาอีกเอาอีก กล้อง เหมือนเห็นเลยว่ะไม่ใช่ละ เฮ้ยเหมือนเห็นเลย
นี่จ้ะ
โอ้เยอะจริงคนโคตรเยอะเลยบน
เป็นหัวแตก
ไม่ใช่ อีกคนนึง
อืม
ตามล่าเลย ของเว้ยเกมนี้ให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร ยิงจนปืนพังเหรอ เอาดิ โผล่มาเฮ้ยเจอละเจอละข้างล่างข้างล่าง กำลังมาเห็นไหม จัดการเอง เอาเร็วเลย
Killing spree.
สวยครับ ได้15 คิวเบาๆอะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ตามสเต็ปครับ